สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่อ่าเกือบลืมทำนะครับ เพราะว่าดูการ์ตูนเสร็จแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็นึกว่าทำเสร็จไปแล้ว ก็เลยไม่ได้สนใจนะครับกับ Vanguard Will+Dress ตอนที่เจ็ดนั่นเองนะครับ ก็เป็นตอนอีกตอนหนึ่งที่ตีการ์ดกันมันมากๆนะเพราะว่า อ่านี่เห็นนะในตัวอย่างตอนที่แล้วก็จะเป็นไทโซปะทะกับ ไรกะนั่นเองนะฮะไทโซก็เป็น ซี อี โอ ขี้หลีนะฮะบริษัทบริษัทขี้หลีของเรานั่นเองนะครับ ก็เริ่มต้นจากตอนที่แล้วที่เป็น มิจิรุชนะอ่าเมงุไปได้นั่นเองนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นแน่นอนนะเขาก็ประกบคู่กันเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปก็เป็น ไรกะกับไทโซนั่นเองนะฮะเป็น แชมป์ ยุวชนปะทะแชมป์บุคคลทั่วไปนะแบบแชมป์ชนแชมป์ตั้งแต่ตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะโหดน่าดูนะครับ ก็ อ่าหลังจากที่แข่งตอนที่แล้วเราคิดว่าเมงูมิต้องไปเจอไลท์โค้ดซะแล้วนะเผอิญว่า หลังจากที่แข่งไปก็อ่าไม่ต้องเจอไลท์โค้ดนะเพราะว่าเหมือนกับทำใจได้แล้วนะเหมือนกับจะคิดให้ซะว่าไอ้มิจิรุมันเป็นสัตว์ประหลาดเป็นก็อดซิลล่าที่แบบคนธรรมดาไปสู้ไม่ได้นะก็ ก็คุยกับอ่าโทมาริก็ก็คิดว่าน่าจะอารมณ์เย็นใจเย็นลงไปเยอะมากๆนะฮะก็ ก็มีการบัฟกันมีการคุยแย่กันนะว่าแบบเออเห็นไหมถึงแม้จะเจอกับสัตว์ประหลาดแต่ว่า อ่าเมงูก็ยังไล่ตอนได้มากกว่าเมงูมิเอ้ยไม่กับโทมาริโทมาริก็บอกไม่ใช่อย่างคนต่างเถียงกันนะซึ่งทั้งสองคนนี้ต้องไปเจอกันเพราะอยู่สายเดียวกันนะฮะก็ ไว้ไปเจอกันว่า อ่าโทมาริแพ้สองไปแล้ว ใช่ไหม แพ้แพ้หนึ่งเอ๊ะหรือแพ้หนึ่งทั้งคู่เออช่างมันเถอะนั่นแหละแต่ว่าก็เท่าอ่ะน่ารู้สึกว่าจะ แพ้หนึ่งชนะหนึ่งทั้งคู่ เออน่าจะใช่ ก็ก็ไป ชิงชิงกันสองคนในสายนี้เพราะว่ามิจิรุมันชนะไปแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ คุยกันเสียงดังโวยวายนะฮะไทโซ ก็ เห็นสาวๆเยอะนะก็อยากคุยด้วยนะอยากคุยกับสาวๆสวยๆนะแบบมีการชวนไปดินน้องดินเนอร์นะก็ โทมาริตาเป็นประกายนะเป็นไปดินเนอร์ซึ่งซาคุหน้าโหดมากนะซาคุไม่ได้เห็นหน้านะแต่ว่า ดูสีหน้าจากน้องอุระละน่าจะรู้ว่าซาคุหน้าหน้าหน้าดุมากนะครับว่าหน้าเวอร์มากจริง ก็ ลูกน้อง ก็จะเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยของไทโซเอาอาหารกวนมาให้นะครับก็แนะนำตัวเป็นทั้งเพื่อนร่วมทีมเป็นทั้งลูกน้องในบริษัทนะก็ เป็นทีมของบริษัทเลยก็จริงจังน่าดูนะครับแล้วก็ เอาการ์ดมาให้นะเป็น แน่นอนนะคนรวยนะคนรวยเป็นประธานบริษัทก็ต้องเก็บฟูรูนะฮะพี่แกเขาก็เปิดเปิดแฟ้มให้ดูนะโชว์ โชว์ความหรูของ rarity ใหม่ของแวนการ์ดนะ เอฟ อาร์ หรือ เอฟ เอฟ อาร์ นั่นเองนะฮะก็ สวยมากนะปกติก็ ไม่ค่อยจะเห็นคนไม่เห็นไม่ค่อยเห็นอนิเมะ Vanguard ที่จะมาเล่นการ์ดฟอยล์นะซึ่ง sleeve ก็เพิ่งจะใส่ด้วยตอนนี้ก็มีการ์ดฟอยล์มาเพิ่มแต่ว่าไม่ได้เล่นนะเอามาเก็บไว้เฉยๆนะซึ่ง อ่า ไทโซก็บอกนะว่าเออนอกจากนอกจากเล่นแล้วสิ่งที่มันชอบก็คือมันชอบเก็บการ์ดผู้หญิงนะเก็บการ์ดสวยๆเก็บการ์ด rare สูงๆนั่นเองนะฮะก็ อ่า ยูยูมันบอกว่า มีมีมีวิธีสนุกกับการ์ดหลายแบบจังก็คือเออยูยูเล่นการ์ดมาสามปีสองสามปีได้แล้วนะฮัลโหลมันยังไม่เคยเห็นคนเก็บฟูรูเหรอ เพราะว่า เพราะว่ามันได้การ์ดฟรีมาทุกครั้งใช่ไหมตอนแรกมันได้การ์ดฟรีจากคนในแบ็คแบ็คเอาแล้วก็ได้การ์ดฟรีจากที่โทยะเปิดตั้นและคราวนี้ได้ deck ใหม่ฟรีจาก ไอ จากไลโค้ด ก็เลย อืม พี่ไม่เคยเปิดเองเลยใช่ไหมไม่เคยเก็บการ์ดเลยใช่ไหมก็เสียงดังโวยวายนะฮะไรกะก็เลยรำคาญมั้งออกไปนอกห้องเลยนะเสียงดังเกินไปนะครับ แล้วก็ อ่าคุยกันนะก็น้องอุระลาก็บอกว่าแบบไม่ค่อยถูกโลกกับ ไรกะนะเพราะว่าชนะชนะยูยูด้วย toxic ด้วยนู่นนี่นั่นด้วยมั้ง ก็เลย อืมแบบ ดูเพราะว่าแบบดูกลัวๆนะ ก็ไทโซก็บอกไงบอกว่า ไทโซพอเข้าใจอยู่นะเพราะใจไทกะอยู่ว่าไอ้ไรกะอยู่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่ได้มีแค่ไรกะคนเดียวที่เครียดนะครับเพราะว่าให้ให้น้องอุระละลองดูในห้องดีๆนะเพราะว่ามันมีแค่แบ็คเอาท์ที่แบบมากันเยอะไงคนอื่นเขามากันแค่คนเดียวสองคนไงไอ้นี่มันมาห้าหกคน มาอยู่ในห้องห้าหกคนมาเสียงดังโวยวายนะไม่เครียดคนอื่นเขามานั่งคนเดียวมา มาเพื่อแข่งแล้วมาคนเดียวซึ่งหลังจากที่เห็นนะก็มีพี่ก้ามพี่ก้ามที่ค่อนข้างการันตีว่าตกรอบแล้วมีพี่ผู้หญิงที่การันตีว่าตกรอบแล้วแล้วก็มีไอ้เจ้าผู้ชายคันไซที่ ค่อนข้างจะการันตีว่าตกรอบแล้วเพราะว่าพี่ก้ามกับหนุ่มคันไซมันอยู่สายเดียวกันกับคุณพ่อแล้วก็สายเดียวกับโทยะ คุณพ่อโทยะมันเก็บสองแต้มคู่ แล้วไปชิงว่าใครจะเป็นสามแต้มก็คือเขารับคู่นั่นแหละ ซึ่งทำให้เราเห็น เด็กของตัวประกอบอดทนสองคนก็คือพี่ก้ามพี่ก้ามจะเล่นสายยูจีนแล้วก็พี่ผู้หญิงจะเล่น อ่าอะไรนะ แม็กแม็กแม็กอะไรสักอย่างที่มันเป็น Dark State สายรอง Dark State ของกล่องแรกเลยอะ เออนั่นแหละถ้ามันเถอะก็ ลำไม่ต้องก็ให้รู้ว่าไม่ได้เล่นสายใหม่นั่นเองนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะทุกคนต้องมาเพราะว่าไทไทโซก็บอกนะทุกคนมาเพื่อต้องการชัยชนะไง โทมาริก็เหมือนกันทุกคนก็เหมือนกันเมงุไม่ตอบแล้วก็เหมือนกัน อ่า สุดท้ายก็ไปถามยูยูเพราะยูยูน่าเครียดนะว่าแบบน่าเศร้าแล้วพอเห็นอุระละหันมามองก็อ่ะยิ้มยิ้มขึ้นมานะเป็นพี่ชายที่ดีนะฮะก็ ไทโซก็ยังถามยูยูว่า มาเพื่อชนะหรือเปล่าถามอุระละว่าจะมาทำไมมาแข่งเพื่อชนะหรือเปล่า อุระละยังตอบไม่ได้แต่ว่ายูยูอ่ะมันบอกไว้แล้วว่ามันมาเพื่อชนะเพราะฉะนั้น มัน ยังไงดีล่ะมันสู้กันมาแล้วสองคนมันสู้กับ อาซาคุมันสู้กับ ไลกะ มันก็ต้อง คือต่อให้เจอกับคนอื่นเจอคนคู่แข่งเจอผู้ร่วมทีมมันก็ต้องสู้เต็มที่เพราะว่ามาทุกคน ทุกคนคือใส่ร้อยหมดมันจะมาอ่อนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางนะก็ต้องเต็มร้อยทุกคนนั่นแหละนะฮะ อืมก็มีไลกะก็เดินระหว่างเดินไปก็ไปเจอกับอ่าชื่ออะไรนะพี่หัวเขียวคุณพ่อจดไว้แล้วอ๋อจินกิ อ่าจินกิก็มาคุยด้วยนิดหน่อยนะแบบเออเก่งหรือเปล่าเจอแชมป์เป็นแชมป์ยุวชนเจอแชมป์บุคคลนะอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ไรกะก็ได้บอกนะว่าบอกความจริงก็บอกความจริงในใจว่าก็เกรงเพราะว่า ไทโซไม่ได้ไม่ได้หมูแน่นอนไม่ได้ ไม่ได้ที่จะดูถูกได้นะเพราะว่ามันอย่างที่บอกนะเป็นแชมป์นะฮะ แล้วก็ จินไอจินกิมันก็ ถามแทงใจดำนะว่าแบบอ่าแล้วเพื่อนในทีมไม่มาเชียร์เหรอแบบ งานแข่งใหญ่เลยนะ ไอ ไรกะก็บอกนะบอกไม่มีคนมาเชียร์หรอกถ้าจะมาเชียร์ก็ไปฝึกเล่นให้เก่งดีกว่านะแล้วก็ขอตัวเดินออกมานะฮะ จินกิก็แบบยิ้มแบบมีเลสไนนะเพราะว่าอาจจะ เป็นคน จินกิกับในทั้งหมดที่ดูในตอนนี้ที่เราดูกันมาไอเจ้า อาไรกะเป็นคนที่คุยกับจินกิเยอะสุดนะไม่นับไอ้พวกห้าห้าหกหน่อที่ไปคุยกันในแบ็คเอาท์นะครับก็ระหว่างล้อแข่ง <laughs> ไรกะก็ดูมือถือนะบอกมิจิรุมิจิรุคือพี่เขาใส่ชุดเดิมผมทรงเดิมกางเกงเดิมมาตั้งแต่ตอนที่ไรกะยังเด็กอยู่เลยล่ะ ประมาณ สี่ห้า ปีก็ยังใส่ชุดเดิม ก็เป็นตอนที่ไรกะยังเป็นเด็กนะยังไม่ toxic นะก็ยังมานั่งเอ้ยมา มาดูรูปในอดีตนะว่าอนาคตไม่ อนาคตแล้วก็เป้าหมายของตัวเองที่จะต้องไปเจอนั่นเองนะฮะ ระหว่างรอไทโซก็ต้องมานั่งปั่นงานนะ แบบ อ่าก็กึ่งกึ่งสอนนะครับเหมือนกับเหมือนกับเห็นไรกะเป็นตัวเองในอดีตหรือเปล่าตัวเองในอดีตอาจจะเคยเป็นเหมือนไรกะว่า ไม่ต้องการเพื่อนไม่ต้องการครับว่าอย่างที่เห็นนะตอนนี้ไทโซมัน friendly มากมันเพื่อนเยอะลูกน้องมันก็คุยเหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นไม่ได้คุยเหมือนเหมือนกับเป็นหัวหน้ากับลูกน้องคุยกันมันเหมือนกับ พี่น้องคุยกันมากกว่านะก็ ก็คุยก็แบบมีตอนที่คุยไออีเมลเนี่ยก็มีแบบมีส่งเสียงอะไรมาใช่ไหมอะไรกะขันไปดูใช่ไหมบอก อ๋อไทโซก็บอกอ๋อไม่มีหรอกก็แค่แบบส่งไอเดียไปแล้วคนในทีมมันขยี้ไอเดียมัน ตีกลับมานะฮะก็เลยจะขยี้กลับไปอีกทีนึงว่าใช้ไอเดียนี้เหมือนเดิมนะก็ ก็ เอาแต่ใจตัวเองนิดหน่อยนะฮะก็ไรกะก็ยังถามว่าทำไมอ่ะ ทำไม อ่ายังไงนะ ประมาณว่าแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะประมาณว่าแบบ อ่าคนเห็นต่างคน เพื่อนเยอะอะไรพวกนี้แบบ มันดียังไงมันแบบอะไรพวกเนี้ย ก็คือ ไรกะคือตอนนี้มันแทบไม่มีเพื่อนเลยมันก็มีแค่ อ่าเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็ได้ไรกะในตอนที่เป็นสภานักเรียนน่ะกับไทโซอ่ะ สภานักเรียนของไรกะมันจะเป็นแบบ หัวหน้าลูกน้องชัดเจน คนที่เป็นสภานักเรียนก็จะคุยกับไรกะแบบสุภาพมากๆใช่ไหมที่เราดูในตอนที่หนึ่งตอนที่สองแล้วก็ ไทโซเงี้ยเห็นเลยกับลูกน้องอ่ะค่อนข้างจะ friendly สุดๆคือแบบไม่เหมือนกันเลยคือการวางตัวที่เป็นหัวหน้าไม่เหมือนกันอย่างเห็นได้ชัดนะทั้งในทีมทั้งใน ในทีมที่มันไปฝึกซ้อมด้วยนะครับก็เริ่มแข่งสักทีนะฮะคนในทีมก็ยังมาเชียร์ตามระเบียบนะในทีมของไทโซ อ่า อืมจะบอกว่าการสู้ตอนนี้แข่งอ่ะ มันสนุกมากๆเลยนะคุณพ่ออยากให้ไปดูแข่งเองอ่ะซึ่งไรกะก็อย่างที่เรารู้นะว่ามันเป็น deck ยุทธเบรกหรือว่ายูสนั่นเองนะครับส่วนของ ไทโซมันเป็น deck สตาไอ้ Dark State เอ้ยไม่ใช่ Dark State สิ อ่าบรันเกตสายใหม่สาย ซี อี โอ นะบลิส ซี อี โอ เวลทรัสนะคือเองนะก็คือการ หาออเดอร์ product นะออเดอร์ผลิตภัณฑ์นะครับก็จะเป็นพวกปืนใหญ่นั่นแหละ ก็ ride chain ไปก็จะเป็น ride line ไปก็จะเป็นเกตหนึ่งหยิบออเดอร์เกตสองหยิบออเดอร์ทับทับเอาออเดอร์เก่าออกแล้วก็เหมือนกับพัฒนาอาวุธไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสามที่เป็น ซี อี โอ ก็จะเป็นป้อมปืนใหญ่นั่นเองนะฮะ ส่วนที่ดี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 อย่างหนึ่งของในในตอนนี้ก็คือแบบ ตอน ride ของของไรกานะค่อนข้างจะเบียวมากๆนะฮะ คือมัน ride อ่ะมัน ride อย่างที่เห็นถ้าแบบเท่ๆตอนที่มัน ride เท่ๆก็คือตอนที่มันใช้ Revo Dress ใช่ไหมมันเอาการ์ดมาปิดตาไปย้อนดูได้เลยมันเอาการ์ดมาปิดตาขวา เพราะว่าตาขวาของยุทธเบรกอ่ะมันเป็นมันเป็น mark มันเป็นกากบาทที่ตาขวาสีแดง ยุทธเบรกนะไม่ใช่ยุทธธรรมดานะต้องเป็นยุทธเบรกเพราะยุทธธรรมดามันจะแปะผ้าปิดตาไปที่ข้างขวาคราวนี้มันก็เบียวไงมันเอาการ์ดปิดตาแล้วค่อย ride คือแบบโอเค นี่คือต้องการที่จะเพิ่มความเบียวให้คนเล่นใช่ไหมเดาได้เลยว่าต้องมีคนทำตามนะโคตรเท่นะฮะก็ อืมค่อนข้างตีกันตีกันค่อนข้างสนุกมากๆอย่างที่บอกนะครับคุณพ่ออยากจะให้ไปดูเองก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขยี้อะไรมากในตอนนี้นะก็จะเป็น อ่า ไทโซมันขึ้นสามก่อนก็กด skill ให้ดูใช้ skill ตัวเลียกับแวนที่บอกว่า ใช้ skill อ่าถ้ามีออเดอร์ไอถ้ามีผลิตภัณฑ์อยู่ก็เป็นลดพลังนะแล้วก็เพิ่มพลังให้แวนเองอย่างคุณอย่างนี้มาช่วยตีอะไรพวกนี้ไป อ่าขึ้นสามก่อนไล่ตีไปแล้วก็ เจ้าไรกะก็ขึ้นสามตามแล้วก็แน่นอนนะว่าใช้ Revo Death เลยซึ่ง ride มันเป็น ride ใหม่แล้วมันไม่ได้ใช้ตัว ที ดี แล้วมันใช้ตัวของ บี ที หก ใช่ไหม บี ที ห้า บี ที หก อ่า บี ที หก แทนแล้วก็ใช้นางฟ้าเกตหนึ่งสองคนใน บี ที ต้นๆที่ ตีเสร็จยัดโซเปิด top เปิด top เอาขึ้นมือนะก็ เอามาหายุทธเบรกนั่นแหละง่ายๆแล้วก็ อืม อ่าพอจบ ก็ใช้เซตตัวไอ้เจ้า รีโวเดสใน ที ดี นะมาตีก็ตีไม่จบใช่ไหมตีไม่ผ่านตีไม่ตายนั่นแหละ ก็โดนสวนก็ได้เห็น skill ของ ซี อี โอ นะที่ไล่ทับแล้วจะไปหยิบ อ่าออเดอร์ใหม่มาก็จะเป็น ผานปืนใหญ่อันใหญ่มากๆนะแล้วก็สามารถเอาคอลง rear ได้ด้วยคือ สี่ wave แรงๆเพราะว่าแวนตรงข้ามจะลดไป ห้าพัน และปืนใหญ่มันจะตีอยู่ที่ สองหมื่น กว่า และนี่ Persona Ride จะเป็น สามหมื่น กว่าแล้วก็กด skill อีก คือแบบตีโคตรแรงนะฮะ แล้วก็แล้วก็ หลังจากจบ turn ไทโซไทโซมันตีแรงมากแรกแรงมากจนไรกะมันมีห้าใบอ่ะ ห้าใบก็คือเอาแรกมันมีเจ็ดใบนับมือเลยเลย อ่าแวนแวนมันให้ พี จี พี จี และทิ้งยุดเบรกเซตที่เป็นไอ้เจ้าร่างรีโวเดส แล้วก็ ออเดอร์ตีมาป้องกันด้วยมือสี่ใบที่เป็นออเดอร์ไอ้ที่เป็น trigger กับของหมดเลยเหลือ เหลือใบเดียวก็คือเหลือยุดเบรกที่เป็นร่างธรรมดา เพื่ออะไรเพื่อที่เข้า turn ไรกะมันจะจั่วหนึ่ง Persona Ride จั่วอีกหนึ่ง สองจั่วพอเพื่อที่จะหาของขึ้นมือซึ่งโคตรขี้โกงนะไรกะมัน มันขี้โกงตรงที่มันได้ มือ ค่อนข้างดี คือมันจั่วได้ มัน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 จั่วได้สองครั้งใช่ไหมแล้วมันจั่วได้สองครั้งมันจั่วได้ร่างรีโวเดสทั้งร่างรีโวเดสมา แล้วก็ของเล่น อ๋อในระหว่างแข่งนะก็มีตัดไปโทมารีนะโทมารีอย่างที่บอกนะแพ้แน่นอนแล้วขึ้นไปเป็นนักพากย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่กับอยู่กับ อยู่กับมิงเมงูสองคนก็ยังจะพากอีกนะก็บอกปากมันว่างนะก็เลยพากนะครับ อ่า อ่าแล้วก็ลงไอ้เจ้าไอ้ตัวที่ หาของขึ้นมือได้อีกก็เท่ากับมือมันดีนะมันมันมันสามารถเปลี่ยนมือได้สองครั้งอ่ะ อ่าอ๋อไม่ใช่สิ skill ของยุทธเบรกเปิดสามหยิบหนึ่งนะหยิบเลเวลหยิบไอ้เลเวลฟอร์มหนึ่งใบขึ้นมือได้เชสแล้วก็ คอได้คอข้างอีกคนหนึ่งได้ก็ถ้าเกิดตีสองเลน ซึ่ง wave แรก ไม่ป้องกัน อ่ามือของไทโซมีห้าแล้วไม่ป้องกันเท่ากับว่ามีสี่ dam แล้วขึ้นไปห้า แล้ว first check ไม่มี second check ได้ ได้ยุดเบรก ร่างใหม่ร่างใน บี ที ซึ่งคราวเนี้ย ไรกะมันก็ต้องคิดแล้วว่ามันมันรีโวเดสอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องรีโวเดสมันจะรีโวเดสเป็นร่างไหนเพราะว่า มีอยู่สองร่างร่างแรกก็คือร่างที่จะตีแรงกับร่างสองที่ได้ได บางคนอาจเพราะว่าถ้าดูมือไทโซมันมีห้า แล้วเจ็บไม่ตก trigger เพราะฉะนั้น อืม ให้ดีจริงๆในกรณีนี้คุณพ่อถ้าเป็นคุณพ่อคุณพ่อก็เลือกร่างที่ บวกหนึ่ง drive เพราะว่าทิ้งมือหนึ่งแล้วบวก drive ยังไง ยุดเบรกเซต ถือไปบนมือก็ไร้ค่า แต่ว่ามันจะตีเบากว่าหมื่นหนึ่ง แล้วก็ไม่ไม่มีคีซึ่งคีอ่ะอันนี้อาจจะตัดไปก่อนไม่สำคัญแล้วสำคัญคือให้มันตีเข้า ก็ กลายเป็น ไรกะก็ใช้ใบใหม่นะใช้ยุดเบรกใบใหม่นะยุดเบรกมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวคุณพ่อดูยุดเบรกอ่า เลเวลฟอร์มกัสก็จะเป็นร่างที่ ทิ้งมือหนึ่งบวก drive ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่า ห้าใบอ่ะเราไม่รู้เราอาจจะอ่ะในกรณีที่เราไม่ได้จำมือฝั่งตรงข้ามเลยว่าห้าใบมีอะไรมั่ง ฝั่งตรงข้ามการ์ด van แล้วมันต้องกัดข้างด้วย van มันตีออกสามหมื่นกว่าสี่หมื่น การ์ด van อ่า อ่ะบวกหมื่นมันจะเป็นสองหมื่นสามแล้วก็เป็นสามหมื่นสามสามหมื่นสามบวกหนึ่งได้นะ อ่ะไทโซมันป้องกัน โดยการขอหนึ่งได้เข้า ซึ่งทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าไทโซมีมืออย่างที่บอกไทโซมีไทโซมีมือห้าใบ แล้วตีอยู่อ่าสามหมื่นสามมันกัดอยู่สี่หมื่นสาม แล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้า ถ้ากัดมิด ถ้าสมมติกัดมิดเป็นห้าหมื่นสามไป แล้วมันไดเข้าแล้วมันออกไดมาให้ข้างได้ไทโซอาจจะกาดไม่พอแล้ว ในกรณีนี้นี้ไทโซคงไม่พอกัดตั้งแต่กัดเลยด้วยซ้ำเพราะว่า ข้างมันอาจจะติดรู้สึกมันเพราะจะไม่ได้มันลงข้างมันเกียรติสองหรือเกียรติสามแต่ว่า อืม ก็นั่นแหละก็ไทโซมันกาดขอได้เดียวอ่ะก็โดนได้ heal trigger ไปก็ตีเข้านะไทโซก็แพ้ไปนั่นเองนะครับค่อนข้างสนุกนะคุณพ่ออธิบายมาแบบ อยากให้ไปดูเองเลยอธิบายมาแบบคลุมเครือคลุมเครือแล้วกันนะเพราะว่า มันตีการ์ดกันมันมากๆจริงๆตอนนี้นะก็เลย อ่ามีการคุยกันนะว่าทำไมถึงเลือกกัสทำไมถึงไม่ใช้ไอ้ทำไมถึงไม่เลือกกัสทำไมถึงเลือกเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเอ้ยทำไมถึงเลือกกัสไม่เลือกเป็นเซต ก็ เหตุผลง่ายๆนะไม่ได้คิดเยอะเหมือนคุณพ่อด้วยซ้ำก็ เหตุผลง่ายเพราะว่าในกองมี trigger เหลือเยอะ trigger ไม่ขึ้นมือเท่าไหร่ซึ่งโกหกนะฮะ ตอนที่มันกาดตอนที่มันกาดไอออเดอร์ไปมันใช้ trigger สามใบแล้วนะ <laughs> trigger ออกไปเยอะพอสมควรนะแต่ว่าก็ยังก็ยังถือว่า trigger ออกน้อยอยู่ยังมี trigger ในนั้นอยู่นะฮะ ก็เก็บสองแต้มไปคนแรกในสายนะครับก็เท่ากับว่าเรกะจะได้ชนะเข้ารอบแน่นอนนะครับส่วนยูยูต้องไป ตัดเชือกกับ อาไทโซนั่นเองนะครับแล้วก็มี อาซาคุสะอีกคนหนึ่งที่ต้องไปเจอกับ ต้องไปเจอกับ อ่า ต้องไปเจอกับไทโซแล้วก็ไปเจอกับ เรกะด้วยมั้งรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอทั้งคู่เลยปะเอ๊ะหรือว่าหรือว่าเจอไทโซไปแล้วไทโซชนะไปเพราะว่าไทโซชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนยูยูนะเออ ก็จะไปเจอกันสองคนนะครับสุดท้าย ไทโซเดินกลับไปนะลูกน้องก็ยังคุยนะว่าเออหัวหน้าครับเดี๋ยว รอบหน้าชนะแน่อย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมก็ น่าเครียด อย่างที่บอกนะไม่เคยเห็นลูกน้องมันคุยกันเองว่าไม่เคยเห็นหน้าหัวหน้าเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็มาเจอกับยูยู ยูยูก็มาดูอาการของ อาอุระละนะว่าแบบเป็นอะไรนะแบบค่อนข้างจะเครียดนะแล้วก็ ไทโซก็มาหานะแบบ ก็มาตอบตอบคำถามให้ตัวเองเหมือนกันว่าทุกคนต้องการชนะ ยูยูทุกคนอย่างนี้ยูยูก็ตอบแล้วว่ามันต้องการชนะแต่ตอนแรกไทโซไม่ได้ตอบว่ามันต้องการชนะหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ไทโซก็บอกว่าไทโซก็ต้องการชนะเหมือนกันไม่ได้มาเล่นๆเพราะฉะนั้นสองคนนี้เจอกันอีกทีหนึ่งแน่นอนก็จะเป็น อีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างน่าดูนะครับเป็น แคนยิงกระทะ แคนเวฟ หรือเป็นแคนเวฟทั้งคู่เออจะได้ยังไงก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกรู้สึกว่า ของหลังๆมาของยูยูก็ไม่ยิงเท่าไหร่นะก็จะเวฟรัวๆซะมากกว่านะครับ โอเคแล้วก็ตอนต่อไปตอนต่อไปคุณพ่อยังดูไม่ออกอาจจะ ไม่ค่อยมีแข่งตีการ์ดหรือเปล่าเพราะว่า มัน มันยังไม่ได้ประกบคู่ให้ดูในตอนจบนะว่าในตอนในตัวอย่างตอนต่อไปนะว่ามันเป็นใครเจอใครแต่ว่ามันมีก็มีเมงูมิ กับอุระละแบบเออ slow life อาจจะ เป็นตอนที่พักหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตอนที่พักก็จริงแต่ว่าอาจจะมีพวก ตีการ์ดแบบเบื้องหลังอะตีการ์ดแบบไม่ต้องมีไม่ต้องมีให้ดูอาจจะ โทยะกับคุณพ่อตีกันแล้วก็บอกผลว่าใครชนะแค่นั้นเองหรือเปล่าแค่นั้นเพราะว่า มันตีการ์ดกันรัวๆมาเจ็ดตอนแล้วอะ ตอนนั้นอาจจะพักสักหนึ่งตอนก็ไม่ได้มีปัญหานะอาจจะเดินหน้าเนื้อเรื่องให้มันไกลขึ้นอีก เพราะว่าเนื้อเรื่องตอนนี้อย่างที่บอกนะนอกจากเนื้อเรื่องในทัวร์นาเมนต์แล้วไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเดินหน้าต่อไปเลยเลยเพราะว่า มันมีจริงๆมันควรจะมีเนื้อเรื่องเพราะว่าทั้งเรื่องจินกิทั้งเรื่องดันจิทั้งเรื่องไอ้พวกมาซาโนริทั้งเรื่องพวกนู้นพวกนี้หลายๆคนอีกนะว่าว่าเบื้องหลังมันมีในเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องเดินเดินหน้าต่อไปกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนั่นเองนะฮะโอเค ตอนนี้ก็ ยาว คุยกันยาวพอๆกับการ์ตูนแล้วก็ ไว้ไปชมกันได้นะครับคอมเมนต์อยู่คุณพ่อแปะอยู่ใน description แล้วนะไปชมดูอีกทีหนึ่งได้สำหรับคนที่คนที่ยังไม่เคยดูนะ แล้วก็ดูแล้วก็เหมือนเดิมนะคุยข้างล่างได้นะครับแนะนำนะอยากให้ไปดูตอนที่ไทกะไม่ใช่ไทกะไทโซสู้กับไรกะรวมรวมรวมชื่อนะ ขึ้นเรือขึ้นเรือแล้วรวมชื่อไปเลยนั่นเองนะก็ ไปดูได้นะฮะนั่นสนุกมากๆเป็นตอนที่ตีการสนุกมากๆนะครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ